หนาวแล้วเด้อ หนาว งามจ้ะ ดอกใหญ่ๆ จ้า ดงเห็ดงามค่ะ ขาใหญ่ๆ อวบๆ จ้า เยอะจริงๆ จ้า เก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยจ้า หลายคัก สะดาบเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บนำกัน แล้วจะว่าไม่เรียก คนนอนดูก็นอนดูเผื่อดังเด้อ ทางนี้หนาวเด้อจ้ะ ชั่วโมงก่อนนู่น เอ้ย ยังบุญ ชั่วโมงนี่หนาวแล้วจ้ะ อากาศตอนนี้ไม่แน่นอนเด้อ สุดเอื้อมจ้ะ เก็บมันๆ ด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ ถึงดงเห็ดดอกกุหลาบแล้วจ้ะ นี่ถ้าเขาโตเขาก็เป็นดอกกุหลาบเลยแหละ นู่นเต็มไปหมดจ้ะ สวัสดีจ้า อุ้ย เห็ดหลายๆ พี่น้อง อ้าว ตกใจเสียงอะไร มาอยู่เป็นเพื่อนกันเด้อ ตกใจหมดเสียงอะไรพี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อค่ะเด้อ เรามาถึงดงเห็ดดอกกุหลาบแล้วจ้า งามมากๆ เลย เก็บเต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย ขามันใหญ่ ขาเขาอวบๆ เลยจ้ะ เนี่ย นานๆจะโผล่หน้ามาทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแต่มือยายแมบๆ เนี่ยงามๆเลยจ้ะ อุ๊ร่วง สวยงามจ้ะ สวยงาม มันเป็นตะลุก หัวจะขมำ อุ้ย ดึงไม่ได้ เต็มไปหมดจ้ะ เริ่มมีลมมาแล้วจ้ะ ได้ยินเสียงลมไหมคะ เริ่มมีลมมาแล้ว ยายจะได้ออกป่าแล้วเด้อ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ วันไหนอากาศดีๆ นี่จ้ะ เอาดอกใหญ่ๆ เต็มมือ กำเอาได้ไหม งามเลยจ้ะ อู้ จะล้ม มันเป็นตะลุ เต็มกำมือเลยจ้ะ ยายเก็บกองไว้เต็มเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย เก็บเสร็จเดี๋ยวค่อยไปนั่งปิดกล้องนั่งตัดเนาะ เนี่ย เห็ดทั้งนั้น เป็นแพเลยจ้ะ ลมมาแล้วจ้า อุ้ยดีใจเห็นแสงแดด เห็ดก็งาม ส่งแดดมาให้เด้งพี่น้องเอ้ย แต่ก็เห็นแดดที่ก็ดีใจ นั่นแหละงามๆเลยเห็ดก็ ดึงขายาวเฟื่อยมาเลยนี่ ตรงนี้ดอกเล็ก ก็อย่าเพิ่งเอา หิมะไม่ตกค่อยเจอกัน ดอนใหญ่ข้างหน้านู้นยังไม่ไปถึงเลย โอ้ เนี่ย ขางามๆ คุณตายังไม่โทรหายายสนเลย <laughs> แกรู้ว่าชินป่าแกไม่ห่วงจ้ะ กองไว้แบบนี้นู่นเป็นสิบสิบกองเลยพี่น้องเอ้ย หนาวแล้วเด้อ หนาวแล้วจ้ะ ยายจะกลับบ้านแล้วเด้อ มันมีลมแล้วมันก็หนาวจ้ะ ก็เลยขอตัดเอาก่อน ลากเข้าเปื่อย ตัดลึกหน่อยด้วยจ้ะเด้อ เนี่ยมันมีแต่งามๆ หนาวมือสั่นแล้วจ้ะ คลิปที่ผ่านมาบอกว่าใส่เสื้อมาหลายตัวมันจนร้อนที่ไหนได้พอลมแล้วหนาวแล้วจ้ะ ถังก็จะล้นแล้วจ้ะ จะล้นถังแล้ว ขอรีแลกซ์นิดนึงเด้อท้ายคลิปพี่น้องจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจ้ะเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้มันจะได้ ไม่พลาดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องยายสนฝากด้วยจ้ะ เรายังจะเก็บไปเรื่อยๆอยู่จนกว่าหิมะจะตกนู่นแหละจ้ะ ฝากเข้าชมคลิปที่ผ่านๆมาด้วยค่ะ หนาว ใครร้อนส่งมาให้เด้งทักนี่หนาวเด้อ หนาวคักหนาวแน่ มันไม่ลมมันก็ไม่หนาวเท่าไหร่ ตอนนี้พอลมมาโอ้โหหนาวเลย ถังนี่เต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเทใส่ถุง มันคงได้อีกถังนึงนู่นละจ้ะ ถังเต็มจ้ะถังเต็ม ไหนนี่ก็ ถังกว่าแล้วไหนนี่ งามจ้ะดอกใหญ่ๆ จะออกป่าไหวไหมเนี่ย จะกระเดือกไหวไหมพี่น้องเอ้ยใครจะมาหิวให้เด้อ เดี๋ยวตะพายเอา เดี๋ยวไปเก็บเอาตรงนู่นอีกก่อนคงได้เป็นถังอีกนู่นละจ้ะ เก็บตกตัวเองพี่น้องเอ้ย เดิน ถ่ายคลิปแล้วเนาะรีแลกซ์เด้อจ้ะเด้อ เป็นกำๆเลย เอาลากฝังไปเหมือนเดิม ยายเก็บไม่ให้ใคร เข้ามาทีหลังไม่ให้อุจจาตาดอกจ้ะ ถ่ายคลิปเด้อรีแลกซ์รีแลกซ์จ้ะ ถ่ายคลิปแล้วขอรีแลกซ์เด้อพี่น้องเด้อ หนาวไหม ไม่ใช่อะไรดอกอยากคุยกับพี่น้อง <laughs> จะได้เห็นหน้าเนาะพี่น้องเนาะ หนาวหนาว ลมมาแล้วจ้ะ กลับบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เดี๋ยว วิ่งเก็บเอาก่อนเด้อ อยากให้พี่น้องได้เห็นว่ามัน งามขนาดไหนกี่หยุมเอาหยุมเอา เฮ้ย อดสอน มาเด้อพี่น้องเอ้ยเหลือขายกระแจกอยู่เด้ ใครมาหาก็ได้กินเด้อ ไม่ต้องซื้อดอกจ้ะ มาเยี่ยมมายามก็ให้เป็นของฝากจ้ะ เนี่ย คนไหนไปทำงานไม่มีเวลาไปเก็บก็ อันนี้ยังไม่ได้ถอนด้วยนี่ เอาไว้พรุ่งนี้จ้ะพี่น้อง วันนี้มืดแล้ว หนาวแล้วจ้ะ อยู่ตรงเงาไม้นี่ งามมากเลยใหญ่ๆจ้า ปาดเลยนั่นน่ะ นี่ งามๆเลยไหม บอกแล้วงานจะเข้าสองเด้ง ไว้ที่เดิมเด้อ งอกอ้อมต้นไม้เด้อ สรุปแล้วได้อีกค่อนถังจ้ะ จะแบกไปไหวไหมถุงนี่เกือบ 3 ถังกว่าจะกระเดือกไหวไหมพี่น้องเอ๋ย มาใครจะมาแบกออกป่างกคือเก่าพี่น้อง <laughs> เดินไปเก็บไปเด้อ ใครบอกให้งามไปเหรอ เนี่ย นู่นอีก เฮ้ย กว่าจะถึงรถจะเต็มถังอีกสละมังนี่ มันก็เดินมาไกลจนพี่น้อง นี่จ้ะ เอ้ย งามแท้ ดงเอ้ย ดอกกุหลาบใหญ่ๆ นู่นยังไม่ถึงเด้อ มันจะอยู่ตรงนู้น ไปยังไม่ถึงเลยจ้ะ มันมืดแล้ว คงจะเกือบ 6 โมงแล้วมั้ง ฟ้ามืดแล้วเด้อ เบิ่งเอาเด้อ เมียฝรั่งพี่น้องเอ้ย พูน ป้า ใครว่าอยู่เมืองนอก ไม่สนุก สนุกเจนพี่น้อง เอ้ย สนุกไม่สนุกก็ดูเอาซะ หนาวก็หนาว ดูนี่ ดูพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัดใจเด้อ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ หลายหลาย ไม่เก็บแล้ว นู่นน่ะ หลายคัก ไม่เก็บดอก หลายก็หลายไปเถอะ นู่นน่ะ ปนกับใบไม้อยู่นู่น สามถังนี่ก็แบกเดี้ยงแล้วพี่น้อง ดูเอาเด้อ เฮ้ย คัก เดินมานี่มีแต่เห็ดเด้อ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย เลาะรถหนูก็มีเต็มไป เดินไปด้วยกันเด้อ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้ะเด้อ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้า ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสน จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า ตีหอบแล้วพี่น้อง ล่าอะไร ล่ายามอส ยามอสก็ดินทรายป่า สมัยก่อนเป็นเด็กน้อยน่ะ คือกันแบบนี้แหละจ้ะ โอ้ย เดินล่า อันนี้ก็จะตะพายไม่อยู่ไหล เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ